วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 ที่บริเวณท่าน้ำแม่ข่า ชัยศรีภูมิ นายประจน ปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้ นายศักดิ์ชัย คุณานุวัฒน์ชัยเดช รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงาน ฮอมปอยบุปผชาติแม่ข่างาม ครั้งที่ 4 ประจำปี พ.ศ. 2565 ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-8 กุมภาพันธ์ 2565 เพื่อส่งเสริมการพัฒนาและแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าอย่างยั่งยืน และปรับปรุงภูมิทัศน์สองฝั่งคลองแม่ข่าให้สวยงามเป็นธรรมชาติ โดยการมีส่วนร่วมของประชาชน ชุมชน จิตอาสา และหน่วยงานทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งยังเป็นการขับเคลื่อนให้เมืองเชียงใหม่เป็นนครแห่งดอกไม้งาม Flower City สมตามคำขวัญประจำจังหวัด ดอยสุเทพเป็นศรี ประเพณีเป็นสง่า บุปผชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ พร้อมส่งเสริมให้มีการพัฒนาฟื้นฟูคลองแม่ข่า ซึ่งเป็นหนึ่งในชัยมงคลเจ็ดประการของเมืองเชียงใหม่ ให้เป็นแม่น้ำแห่งบุปผชาติที่งามตา เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชุมชนกับสายน้ำ ในการนี้ได้มีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถานศึกษา รวมถึงชุมชน วัด สโมสร นำเรือบุปผชาติที่ตกแต่งอย่างสวยงาม มาร่วมขบวนแห่จากท่าน้ำแม่ข่าชัยศรีภูมิ ถึงท่าน้ำช้างม่อยเก่า ระยะทางไปกลับประมาณ 800 เมตร โดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมชมขบวนเรือบุปผชาติที่สะพานวิชยานนท์ และริมสองฝั่งคลอง ทั้งนี้ ในวันที่ 7 ถึง 8 กุมภาพันธ์ จะได้มีการเปิดให้เยาวชนประชาชนเข้าชมเรือบุปผชาติ ณ ท่าน้ำชัยศรีภูมิ พร้อมเปิดรับบริจาคกล้าไม้ดอกไม้ประดับ พันธุ์ไม้ทุกชนิด เพื่อนำมาปลูกริมคลองแม่ข่า ให้มีความสวยงาม ดั่งวิสัยทัศน์ คลองสวย น้ำใสไหลดี ชุมชนมีสุข